มาดูเจ้าตัวกึ่งไฟฟ้า Semi Electric Stacker บ้างนะครับผม 1.5 ตัน 4 เมตรนะครับผมตัวนี้ไหลลงเองครับลูกค้าแจ้งมาว่าไหลลงเองอันนี้ลูกค้าอยู่ที่ปทุมนะครับผมช่างเราตรวจเช็คพบว่ารถไม่ได้ไหลลงเองแต่เป็นแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพเห็นไหมฮะบางทีอาจจะคิดว่าเป็นเกี่ยวกับซีลอย่างเดียวนะครับตัวนี้อาจจะเป็นแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพก็ได้สาเหตุตัวรถรุ่น ADJ Semi Stacker เนี่ยเป็นแบตน้ำผู้ใช้งานต้องตรวจเช็คน้ำกลั่นอยู่เสมอแต่ในเคสนี้น้ำกลั่นแห้งจึงทำให้แบตไม่เก็บไฟและแบตเสียอะไหล่เปลี่ยนทางเราเสนอแบตเตอรี่แห้งแล้วกล่องชาร์จให้ลูกค้าใหม่นะครับผมส่วนอาการที่แจ้งมาไหลลงเองทางเรานำไป test ไม่พบอาการดังกล่าวจึงสันนิษฐานว่าการไหลลงเองที่ลูกค้าแจ้งเป็นเพราะแบตเสื่อมรถจึงไม่มีแรงในการยกนะครับผมอ่ะก็อันนี้ก็จบไปอีกเคสหนึ่งเหมือนกันครับก็เนี่ยเราก็จะมีทีมงานเรานะครับผมกับทีมงานที่รับเคสกับลูกค้ากับช่างนะครับเราก็จะคุยกันตลอดว่าโอเคไหมอย่างนี้ได้ไหมนะครับผมถ้าได้พร้อมส่งวันไหนอะไรยังไงเราก็จะกำหนดบอกให้ลูกค้าให้ชัดเจนนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรก่อนที่จะต้องส่งนะครับผมเราก็จะแจ้งลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่งตามเรานะครับอย่างเงี้ยแหละมันถึงจะเรียกว่าการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับเราก็อยากให้ลูกค้าพึงพอใจได้ของไปแล้วใช้งานได้หลังซ่อมมีบริการอะไรยังมีไม่ใช่อะไรถามแค่ตัว2ตัวไม่มี3เดือนกว่าจะมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม MultiX เราก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับผมเพราะว่าหน้าผมมันอยู่ตรงนี้ <laughs> พอมีอะไรลูกค้าเขาก็ว่าเราก่อนนะเนาะเราก็ไม่ได้หรอกเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้านะครับผมที่ไว้วางใจบริษัทเราเสมอนะครับมีอะไรก็บอกพวกเราได้เลย